ใส่ใจและก็เรียนรู้ เป็นอยู่และเป็นไป ที่คำกล่าวคนกล่าวไว้ ว่าหามไม่หนัก ตักไม่เต็มเค็มไม่จืดมืดไม่แจ้ง สี่สิ่งสี่ข้อสี่อย่างที่อยากจะมาบอกกล่าว เป็นข้อคิด นะก่อนที่รับปอนในช่วงเจ้าของวันนี้ หามไม่เต็ม หามไม่หนักตักไม่เต็มเค็มไม่จืดมืดไม่แจ้ง คือสิ่งที่เราทั้งหลาย ควรจะต้องมาใส่ใจและก็มาเรียนรู้ โดยเฉพาะหามบ่หนัก หามบ่หนักในที่นี้เนี่ยเหมือนกับคุณงามความดีเหมือนกับสิ่งที่ดีที่งามที่เราได้หมั่น เพียรหมั่นทำอยู่บ่อยๆบ่ว่าจะเป็นบุญกุศล สิ่งต่างๆที่มันก่อเกิดความสุขกายสบายใจ นะถ้าเราหมั่นเพียรหมั่นทำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐและดีงาม อุปมาเหมือนกับอาภรณ์นะที่เรานุ่งห่ม นะที่เพิ่นบอกว่าศีลเป็นอาภรณ์ของโลก นะนั่นก็คือว่าบุคคลใดมีปกติในการรักษากายวาจาของตัวเก่า บ่คิดเบียดเบียนบ่คิดที่จะ ทำอะไรที่มันก่อเกิดสิ่งที่ยะให้ทุกข์กายและก็บ่สบายใจเหล่านั้น นะนั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำและก็จะต้องอยู่ ทำอยู่บ่อยๆนะครับท่านถึงบอกว่าหามไม่หนักนั่นก็คือบุญคือกุศลที่ควรจะต้องหมั่นทำและต้องสั่งสม ตักไม่เต็ม นะตักบ่เต็มในที่นี้เนี่ย นะคือความโลภความโกรธความหลง นะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเพิ่นบอกว่ามันเป็นเจ้าเรือน มันเป็น ผู้ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ใน มโนสันดานของแต่ละบุคคล นะปุถุชนคนทั่วไปนั่นเนี่ย สิ่งสามอย่างเนี่ยมันมีอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ตลอด นะสำคัญสุดเนี่ย นะมันแสดงอาการออกมาตอนไหนนะตอนที่มันอยากได้อยากมีอยากเป็น ที่เรียกว่าตัณหาสามวิภวตัณหา นะ กามตัณหา วิภวตัณหา แล้วก็อวิภวตัณหาต่างๆ นะ ความอยากได้ อยากมี อยากเป๋น นะ นี่ก็คือมันตักบ่เกยเต๋มสักเตื้อ นะ ตักใส่เต้าใดมันก็บ่มีเต๋ม มันก็จะ อันนี้เยียะหื้อจะต้องเป๋นไปนั่น เป๋นไปจะนั้น เป๋นไปจะนี่ต่างๆ นะ นี่ก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง เค็มไม่จืด นะ เค็มบ่จืดในที่นี้ก็คือว่าคนใดบุคคลใด หมั่นทำแต่ประโยชน์และสิ่งที่ดีที่งาม นะ มันก็ย่อมตี้จะดุจดัง นะ กับเกลือตี้รักษาความเค็ม นะ ทำไปแล้ว ความดีความงามมันย่อมปรากฏ นะ พอย่อมปรากฏแล้ว คนตี้เขาไปโจทย์ไปขาน นะ เขาก็จะได้มาบ่งบอกว่า โอ้ คนนั้นคนนี้เยียะจะนั้นเยียะนี่ เป๋นประโยชน์กับบ้านกับเมืองต่างๆ นั่นก็คือเค็มไม่จืด ก็คือคุณงามความดีตี้เฮาหมั่นทำ นะ เฮาหมั่นทำมันอยู่บ่อยๆ นะ ทำแบบสม่ำเสมอ มันก็จะก่อเกิดเป๋นนิสัย นะ แล้วก็มันจะฮู้จักก๋านแยกแยะว่าสิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้บ่ควรทำต่างๆ และสำคัญแหมอันนึ่งคือมืดไม่แจ้ง ระหว่างความสว่างกับความมืดนี่นะ มันจะมีอันนี้สิ่งตี้มันแตกต่างกั๋น ความสว่างเนี่ยนะ ถ้ามันแจ้งเนี่ย มันสามารถตี้จะฮู้จะหันอะหยังได้โดยสะดวก บ่ต้องใจ๊ไฟส่งไฟฉาย บ่ต้องใจ๊ตะเกียงต๋ามส่องต่างๆ แต่ถ้าความมืดนั่นเนี่ยนะ เมื่อความมืดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ มันเยียะอะหยัง มันจะผ่ออะหยัง มันก็ผ่อบ่ถี่นะ ก็เหมือนกับความหลง คือโมหะ โมหะความหลงนะ หลงในสิ่งนั้นสิ่งนี้ หลงเพลิดเพลินในสิ่งตี้มีความเสื่อมอยู่บ่อยๆ ต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเฮาหลงอยู่บ่อยๆ บ่พยายามตี้จะคลายออกจากความหลงเหล่านั้นได้นะ บางครั้งบางทีเนี่ย มันก็เยียะหื้อเฮาหลงเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆ ตี้เปิ้นได้กล่าวไว้ว่า หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ นะ หลงผัวหลงเมีย ลืมพ่อลืมแม่ ต่างๆ เหล่านี้ นี่คือความหลง ฉะนั้นแล้วเนี่ย สี่อย่างปริศนาตี้ได้กล่าวมาไว้ นั่นก็คือ หามไม่หนัก นั่นก็คือบุญกุศลนะ เหมือนกับอริยทรัพย์ตี้ พระราหุลได้รับการประทานจากพุทธเจ้าต่างๆ ตักไม่เต็มก็คือความโลภความโกรธความหลงนะ เค็มไม่จืดคือคุณงามความดีที่เราได้สั่งสมกันไว้ แล้วก็มืดไม่แจ้งก็คือโมหะความหลงต่างๆ ฉะนั้นนะได้โอกาสต่อจากนี้ไปนะคลายออกจากสิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมาไว้เหล่านั้นนะเพื่อทำการตื่นรู้อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไป เพื่อที่ยังประโยชน์อันสูงสุดที่เกิดขึ้นกับตัวเก่าต่อไป